นะครับ ก็กรุณาไปรับที่เวทีใหญ่เนาะ ก็เอาหลักฐานไปด้วย คือ
ผลออกมาแล้วนะครับรางวัลนะครับ หนึ่งสองสามเนาะผมจะประกาศ รางวัลที่สามก่อนนะครับ รางวัลที่สามนะครับได้แก่ควายหมายเลข หนึ่งสี่เจ็ดครับ ชื่อไม้ครับผมผม ส่วนอันดับที่สองนะครับ ควายหมายเลข
ด้านนู้น
หนึ่งสี่แปดครับ ควายชื่อมอสนะครับส่วนอันดับหนึ่งนะครับ
เวลานี้ด้านโน้นนะครับเวทีประกวดควายนะครับก็
ควาย เบอร์
ท่านผู้ชมสนใจก็ไปชม
เจ็ดสิบเก้าครับผม
ควายตัวละล้าน
ชื่อเจ้าทองครับผม
สองแสนสามแสนห้าแสน
ตบมือให้หน่อย
แม้แต่ตัวละสองหมื่นสามหมื่น
อ้าวนำหลักฐานไปรับรางวัลได้ที่เวทีใหญ่เนาะ
นะครับไปดูกันนะครับ ควายที่เขาไปซื้อมาจากต่างจังหวัดก็มี ควายที่ชลบุรีเราเองก็มี
เอารุ่นใหญ่เข้ามาเลยครับ รุ่นใหญ่
เดินเลยนะครับด้านโน้นประกวดควาย
ขอขอบคุณนะครับนะครับต่อไปนะครับรุ่นรุ่นใหญ่